สวัสดีครับจารย์บอย
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับพอดีผมจะมารับนกบ้านจารย์บอยนะครับ มีหลิวตันทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็มีคู่อ่างหนึ่งตัวนะครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็มี
ดาวเรืองตัว
เอ่อนกต่อคารมแล้วก็ดาวเรืองหนึ่งตัวนะครับ ทั้งหมดแปดตัวใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ครับตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
ริวตันครับ
ตัวนี้เป็นหลิวตัน
ครับ
ครับ ตัวนี้เป็นนกต่อหลิวตันนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เอ่อหลิวหลิวหลิวตันตัวที่สองตัวไหนครับ
อันนี้ครับ
นี่ครับตัวนี้ตัวที่สองครับนี่ครับขันโยนนะครับ
ครับฟังเสียงได้เลยครับ มีกระตัน
ตัวตัวตัวนี้ตัวนี้เสียงเสียงประมาณไหนครับอาจารย์
เสียงกลางครับ
ตัวนี้เป็นนกเสียงกลางแล้วก็ตัวไหนครับ
อันนี้ตันครับเสียงใหญ่
ตัวนี้หลิวตันเสียงใหญ่นะครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้นกต่อ
และ ตัวนี้เป็น
นกต่อครับ
ตัวนี้เป็นนกต่อคารม
ครับ
ครับ ตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเกือบทุกคำใช่ไหมครับ
ครับ ครับเปลี่ยนมากเลยตัวเนี้ย
อ่า แล้วก็อีกแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ
แล้วก็มี นิวตันครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นหลิวตันเหมือนกัน
ครับ
ครับหลิวตันสี่ตัว
ครับ
หลิวตันสี่ตัวแล้วก็เอ่อมีตัวไหนครับ
แล้วก็เป็น นี่ผู้อ่างครับ
ตัวนี้เป็นคูอ่างนะครับ
ครับพี่ได้ยินแล้วเนาะ
ครับ ตัวนี้คูอ่าง
ผู้อ่าง
แล้วตัวนี้ก็
อ่าง
ตัวนี้ก็คูอ่างเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับผม เออเดี๋ยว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 ผมขอฟังเสียงหลิวตันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเอามาจดดูดูได้ไหมตัวไหนตัวไหน
ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหลิวตันตัวนี้จด กับหลิวหลิวตันตัวไหนได้
อยู่สายไปจดใกล้นู่นเลยพี่
ครับ
จดใกล้อ่างเลย
วันนี้วันนี้พอดีนะครับ อาจารย์เขามาเอ่อแบ่งให้ผม เอ่อนกทั้งหมดแปดตัวนะครับ วันนี้ผมก็เอ่อรับกลับหมดนะครับแปดตัวนะครับ แปดต่อเลยวันนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นหลิวตันข้างซ้ายด้วย ตัวขวานี่เป็นนกต่อคู่อ่างคารมนะครับ ครับ นะครับ นี่ครับซ้ายเป็นหลิวตันนะครับ ขวาเป็นคูอ่างคารมนะครับ
เห็นแล้วเนาะพี่
ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหลิวตันครับ แล้วตัวตัวนี้ตัวนี้เป็นสองพยางค์นะครับ เนี่ย
ใช่พี่
ครับ ตัวนี้เป็นหลิวตันสองพยางค์นะครับ ครับ นกประมาณกี่ปีนะครับเนี่ย ตัวสองพยางค์
ตรงนี้สี่ปีนกสี่ห้าปีทุกตัวเลยพี่นะนกเก่าทั้งนั้น
ตัวนี้ตัวนี้เป็นนกสี่ปีห้าปีนะครับ แล้วก็เออ ตัวนี้เป็น
นกต่อเขาอีก
ตัวนี้นกต่อคารมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดทุกๆตัวอีกทีนึงครับ
ดูเลยพี่นกนิ่งหมดแล้ว เดี๋ยวจะมันตื่นโทรศัพท์พี่นะ
แล้วก็ ตัวนี้เป็น
ริว ริวตัน
หลิวตันอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้ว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 ข้างหลังมีนกอะไรบ้างครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปชมหน่อยนะครับ นี่ครับ
ไม่มีเลยพี่เพราะว่าวันนี้กุกมุกไอ้กุกพี่แต่มันเป็นลูกเพาะ
ตัวนี้เป็นสองกุก
ครับลูกเพาะ
หูกุก
ครับ
เรียกใส่กุกเล่นคน
ครับเล่น
อืม อืมอืม อ๋อตัวนี้ตัวนี้จะ
เล่นนะพี่
นี่หน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วข้างหลังนี่มีนกอะไรครับเนี่ย
นกกระทอพี่ต่อได้มาก็มาขังไว้มีสองตัว
อืมตัวนี้เป็นนกต่อได้มานะครับขังไว้
ครับหลุดไปเลย ไม่มีมีแต่นกกวักไหม
<laughs>
นกกวักก็ได้นะ
อ๋อ
มีตัวเดียว
ตัวนี้เป็นนกกวัก
มีตัวเดียวพี่
ครับ
กัน
อันอันนี้พี่เขามีกรงอยู่ กี่ใบครับหลายลูก
ไหนลูกพี่ ครับ
อันนี้เป็นใบใบละเท่าไหร่นะครับเผื่อมีใครสนใจ
สามร้อยพี่
ตัวนี้เป็นใบละสามร้อยนะครับ
ดูได้
ก็นี่ครับ
ของใหม่นะ
ครับ
ครับของใหม่ทั้งนั้นเลยพี่ เนี่ยคุมผ้าไว้ว่าจะเลี้ยงพอดีเนี่ยห้องก็เลยไม่อยากแล้วพี่นี่
อืม
ของใหม่ทั้งนั้นนะเนี่ย
ครับ ตัวนี้ใบละสามร้อยบาทนะครับ
ครับ
อ๋อเหมือนเหมือนกันหมดใช่ไหมครับข้างในเนี่ย
ใช่พี่แถมหมดนะถาดหลงถาดน้องเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงเลิกจริงๆพี่
อืมครับ ตัวนี้ลูกละที่ใส่หลิวตันอยู่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดร้อยบาทพี่
ตัวนี้เป็นเจ็ดร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวผมเอ่อถ่ายถ่ายลักษณะกรงให้ดู
แล้วก็ลูกผมนี่ห้าร้อยบาทพี่พี่กันนกกระจอกไม่ต้องกลัวเลยพี่นะ นกกระจอกได้เลยห้าร้อย
อย่างนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ที่ใส่หลิวตันอยู่นะครับ นี่ ครับกรงสวยๆนะครับ แล้วที่ใส่ตัวสองพยางค์เนี่ยครับ ก็เจ็ดเจ็ดร้อยเหมือนกันตัวนี้ใบละเจ็ดร้อยบาทนะครับ
เจ็ดร้อยบาท คู่หนึ่งพันสามลดให้ได้พี่
ตัวนี้เป็นคู่ละหนึ่งพันสามนะครับพันหนึ่งพันสามร้อยบาท อย่างนี้ที่ใส่คู่อ่างนี่ใบละห้าร้อยบาทหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่ตีกันนกกระจอกเลยนะพี่
ครับ อืม ครับ ทั้งหมดวันนี้ที่ผมมารับนะครับ ก็มี เอ่อ คู่อ่างหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นสองตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อหลิวตันตัวนี้หนึ่งตัว หลิวตันสองพยางค์นี่หนึ่งตัว แล้วก็
เสียงใหญ่
หลิวตันตัวนี้เสียงใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็หลิวตันก็
เสียงกลางพี่
ตัวนั้นเสียงกลางหนึ่งตัวนะครับแล้วก็
ก็เป็นนกต่อ
อันนี้เป็นนกต่อคารมนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนั่นก็เป็นอะไรนะ เอ่อ
นก
ดาวเรือง
เราเรืองครับลูกเพาะ
ดาวเรืองตัวนั้นลูกเพาะนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งหมดแปดตัวนะครับ
ไม่ได้เลี้ยงเยอะไงพี่
ครับผม เดี๋ยวไง เอ่อเดี๋ยวผมกลับไปถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ทำคลิปแต่ละตัวให้รับชมนะครับ ว่าแต่ละตัวนะครับ เสียงร้องเสียงขันจะประมาณไหนนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอ่อลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับ ผมได้เอาขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดแปดต่อนะครับ ก็มีนะครับ ดิวตันนะครับหนึ่งสองนะครับสามสี่ตัวนี้ครับ ครับ มีดิวตัน เอ่อสี่ต่อนะครับ มีสองพยางค์มาหนึ่งต่อนะครับ ตัวนี้เป็นนกสองพยางค์นะครับ แล้วก็นะครับ หลิวตันนะครับสี่ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นคูอ่างนะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็นนกต่อคารมนะครับ เอ่อนกต่อคารมนี้ก็มีเปลี่ยนทุกคำนะครับ เปลี่ยน ก็เรียกคำคู่คำเปลี่ยนนะครับนกนี้เป็นนกต่อคารม อันนี้เป็นคู่อ่างนะครับ แล้วก็หลิวตันสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ถึงบ้านนะครับ ผมจะทำคลิปให้รับชมนะครับ ว่าแต่ละตัวนะครับ จะมีเสียงร้องเสียงขันประมาณไหนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ